สำเพ็งไม่มีขาย พาหุรัดก็ไม่มีขาย Shopee ก็ไม่มีขาย ถ้าใครซื้อของหนูไป หรือดูของวันนี้แล้วไปเจอที่สำเพ็งหรือพาหุรัดให้ทักมาแล้วเดี๋ยวคืนเงินให้10 เท่าเลย เพราะฉะนั้นงานที่มาขายไม่ใช่งานที่เกตไอ้นั่นแน่นอน อ่ะอันนี้นะคะ เดี๋ยวแอมให้ดูเดี๋ยวเอางานนี้ให้ดูก่อนเพราะมันสองกล้อง
เอฟ ขอผ้าไอ้ผ้ากำมะหยี่กำมะหยี่ดำ
ผมเอาม่วงนะพี่ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้ เห็นไหมคะ ในกล้องเนี่ยสีอ่ะอาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่ แต่แอมพูดเลยว่าซื้อของจริงไปอ่ะเป็นน้ำชวาล็อกกี้เลยนะคะ ใส่แล้วเนี่ย ใส่แล้วอ่ะ มันเหมาะสำหรับผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยพอใส่แล้วดูหน้าแนนเห็นไหม
เห็นไหมครับ
เห็นไหมคะ
มันพอดีเลยฮะ
มันเข้าหน้า มันเข้าหน้าน่าซื้อมาก แล้วก็ไม่เหมือนใคร พี่ซื้อไปพี่ก็นำเทรนด์เลยนำแฟชั่น แอมพูดเลยนะว่าวันนี้ขายวันแรก คนอาจจะยังไม่ค่อยเห็น แต่ของวางที่ร้านน่ะลิเกเข้าออกร้านแอมตลอด ยังไงก็ซื้อนะคะ คู่นี้ขายอยู่เท่าไหร่ บอกราคาเลย
คู่นี้ใช่ไหมครับ
คู่นี้ราคาเท่าไหร่
<coughs> คู่นี้อยู่350 บาท
350 บาท
ไม่แพงฮะ350 บาทนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ
พี่จ๋าตอนนี้คิดตันเม็ดละ80 บาท หยดน้ำนะ
ถูก
พี่ทำตุ้มหูสองข้าง ก็เข้าไป160ยังไม่รวมค่าแรงช่างออก แต่อันเนี้ยไม่เหมือนใคร โกนหนวดโกนเคราหน่อยจ้าเพื่อน
ก็นวลหน่อย
อันเนี้ยคือว่ามันไม่เหมือนใครอ่ะสวัสดีน้องบี น้องบีเข้ามาดูของหน่อย อันเนี้ยคือมันไม่เหมือนใคร แล้วมันเหมาะจริง ๆ พี่ นี่หนูเป็นผู้หญิงนะ เน็ตเท่าไหร่ เน็ตใบละ100เน็ตผู้ชายใบละ100แนน
ใบละ100ครับ100 บาท
เน็ตกุ้มผมผู้ชายใบละ100
พี่ขายถูกแล้วถ้าที่อื่นที่อื่นไม่พูดถึงที่อื่นครับหมายถึงว่า ปกติที่เขาขายกันอยู่ก็อยู่ประมาณ
รับหนึ่งคู่ เพียงพอใจอุ้ยลูกค้า
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับปิดหนึ่งคู่ครับ
ขอบคุณค่ะ พี่อะ เอาคู่นี้ใช่ไหมคะ พี่แคปให้แอมทีแล้วเดี๋ยวพี่ทักแชทแอมมา พี่แคปให้หน่อยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใส่แล้วหัวจะผมจะรันไม่ล้านไม่ล้าน สั่งเน็ต2ใบเอาเน็ต2ใบข้าวเจ้าเอาข้าวัเจ้าแคปแล้วแต่ทักแชทพี่มา
ได้คร บ
พี่เอาใบละ100เน็ตคุมผมใคร
แคปเลยฮะ
เน็ตคุมผมวันนี้มี50กว่าใบ เพราะฉะนั้นซื้อได้เลย ใครซื้อเยอะเดี๋ยวลดให้อีก เนาะข้าวเจ้าข้าวเจ้า สวัสดีพี่เป็นพอใจแคปแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมทักไปแกแยกไว้
โอเคขอบคุณครับ
ยังได้อีกคู่หนึ่งนะคะต้มหูลายเมื่อกี้มันมีหลายลาย เดี๋ยวให้ดู นายเน็ตหนึ่งเฮ้ยเอาสมุดมากระดาษมาจดไว้กันลืม
แนน แล้วดูชื่อด้วยนะแล้วก็เขียนชื่อไว้เดี๋ยวเราจะได้ทักตอนเลิก
โอเคครับ
แคปให้ทีนะคะ เดี๋ยวแอมจะทักไปเน็ตคุมผมชายใบละ100อ่ะ
โอเคครับ
อ่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูเน็ตคุมผมก่อน เพราะว่ามีคนซื้อเราก็ต้องอธิบายพูด เพราะเวลาเราขายเราจะคิดเงินและให้คุณโอนเงินแล้วส่งที่อยู่จบ
เพราะว่าข้างนอกเราขาย 120นะ
ใช่
ข้างนอกขาย
ใช่
อันนี้จะพูดนะคะ
120
จะอธิบายของในไลฟ์เพราะฉะนั้นเวลาคุยแชทเนี่ยเราจะไม่คุยเรื่องรายละเอียดของแล้ว เราจะคุยแค่สรุปยอดส่งที่อยู่และเลขบัญชีโอนเงินแล้วจบนะคะ เน็ตคุมผมอันเนี้ยคือไหมพรมค่ะ แต่ว่า สังเกตไหมว่าเน็ตคุมผมอะเน็ตคุมผมเนี่ยไหมพรมเวลาใส่ไปอะค่ะพี่มันจะยืดพอมันยืดแล้วมันคุมหัวไม่อยู่แต่อันเนี้ยมันเป็นไหมพรมค่ะ
เป็นแบบนี้ครับเป็นแบบ
มึงนี่ชอบต้องหูมากเลยเนาะเดี๋ยวก่อนมันเป็นไหมพรมค่ะแต่มันเป็นไหมพรมตัวยืดแล้วก็หดครึ่งตัวเนี้ย ที่หนูมาขายได้ในราคา100 บาทเพราะหนูสั่งเขาผลิต100 ใบ อ่ะแนนคุมเพราะมึงเป็นพระเอกลิเกต้องคุมให้เขาดู
โอเคฮะ เนี่ย
ผมยกแผงไปช่วยไลฟ์นี่อ่ะ
เฮ้ยแต่ว่ามันแน่นมากเลยนะ
มันแน่น
มันกระชับครับมันจะกระชับหัวมากเลยเวลาที่เราใส่กิฟต์เนี่ยผมว่ามันโอเคมากเลย
ใช่
ถือว่าเขาถักดีมาก
หนู ใช่
ใช่ใช่
แล้วหนูพูดเลยว่าเน็ตตัวเนี้ยหนูขายร้านแรกสำหรับเน็ตตัวนี้ยางแบบนี้ลองซื้อไปเถอะพี่อันละ100อย่าไปเสียดายตังค์สวัสดีนะคะคุณยูยี่ขอเชิญเยอะแยะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือไม่เสียดายตังค์
ขายขาย
ไม่เสียดายตังค์แน่นอนเฟซน้องแนนขายไม่ได้เลยเฟซแอมนี่ขายได้คนเดียวเลย
<laughs> ใช่เฟซไหมครับ
เฟซน้องแนนนี่ไม่ทีสวัสดีน้องนกอ่ะ
สวัสดีน้องนุกครับ
เนี่ย ใบละ100
เฮ้ยเฟสแนนก็35 ของแอมก็ 35
ข้าวเจ้าใส่แล้วเบาหัวเน็ตตอนนี้มี50กว่าใบแต่พี่สั่งผลิตไป100 ใบเดี๋ยวเขาส่งมาอีกใบละ100 ถาม
ใบละ 100ครับผมบอกเลยนี่
ใบละ 100จังหวะว่า
จังหวะโบ๊ะบะ
สั่ งเขายอดเยอะ
เออม่วงสวย
พูดกันแต่เราจะเหยียบไปเลยนะสั่งเขายอดเยอะเขาก็เลยคิดราคาทุนเพราะเราสั่งไป100 ใบเราไปเจอตัวนี้แล้วเราก็เจองานฝีมือว่าเขาถักดีแล้วก็เลยบอกว่าแนน
ต้มกูตั้งไว้ให้เขาจองไว้บอกเย็นนะหมดเลยว่ะต้มไม่มีแล้ว แต่กูบอกเลยนะปลายม่วง
สั่งไปเลย100 ใบ มันดีนะคะเพราะว่าเน็ตคุมผมเนี่ยทำไม่ให้หัวล้านดูหัวเพื่อนหนูสิล้านไหม
มึงเอาไปใส่แบตเตอรี่
ผมปลูกนะโอเคขอบคุณครับ
อ่ะรับเน็ตหนึ่งรับเน็ตหนึ่งอ่ะหยิบมาหยิบมาพี่แคป
เฮ้ยแต่เน็ต มึงเอาไปยัง
แค
พี่เพียงพอใจนี่น่าจะซื้อกล่องแต่งหน้าแอมไปนะพี่แคปอันนี้ไปด้วยนะคะ
ปครับ ดีจริงพี่ ผมใส่อยู่
ค่ะกล่องสวยนกใบละ 700 ใบละ 700กล่องอะใบละ700ถามได้เลย
เฮ้ยแต่กล่องเนี้ยเอาไปใส่เครื่องแต่งเอาไปใส่เครื่องแต่งหน้าดีกว่า
กล่องด้านหลังกล่องอยู่ด้านหลังนะครับมีสี
ขอบคุณขอบคุณนะคะพี่เพียงพอใจขอบคุณเอาไปใช้แล้วชอบแล้วทักกลับมาก็มีขายอยู่
ผมจะบอกผม
อันนี้มีขายตลอด
ครับและกล่องแต่งหน้านะครับผมบอกเลยว่า หมดแล้วหมดเลยนะ
อย่า
ล็อ
พี่ไม่มีแล้ว
ลืม
ตสุดท้ายแล้วนุกซื้อไปเถอะ700ถูกจริงๆพี่ซื้อสมัยรุ่นที่ป้าลมทำใบละ1,500นะ
ไม่มีแล้วครับ
ตอนนี้เหลือ 700
ตอนนี้ ออเดอร์ของกล่องแต่งหน้านะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ
20 ใบสุดท้าย
หมดแล้วเพราะว่า เราไม่สามารถทำได้แล้วเพราะว่าโรงงานเขาไม่ผลิตรุ่นนี้แล้วนะครับเขาจะ
อืม
ผลิตเป็นล็อตมา
ใช่
ก็เลยจะบอกว่า
โหแนนเพื่อนแนนเยอะมากเลยอ่ะ
มันไม่มีแล้ว
นี่อ่ะมึงดูของ
แฟนคลับเยอะ
มันจะไม่มีแล้ว
กูใช้แบบนี้เลยแต่สวย
ใช่
ถ้าซื้อล็อตนี้ไปก็คือจะไม่เหมือนคนอื่นแล้วฮะ
ฝาก สวัสดีพี่อ้อพี่อ้อซื้อให้น้องเจลเปล่าพี่อ้อเป็นลูกค้าประจำหนู
ไม่รู้ลูกค้าไป ตอนนั้นที่ออเดอร์ไป อี
อ๋อสวัสดีครับนี่ฮะ
นะ พี่อ้อซื้อให้น้องเจลนะหัวเล็กหัวใหญ่ใส่ได้เพราะอันนี้มันเป็นยางยืดนี่ดูหัวแนนใส่
ใช่ครับแต่ต้องพี ใน Shopee ไม่มี
มัน
อันนี้ก็หัวใหญ่อยู่นะ
สำคัญนะคะพี่เพราะว่ามันทำให้หัวไม่ล้านที่เขาใส่กันแล้วก็กัดกัดกัดไอ้นั่นปกติเขาขายกัน150เพราะว่ามันเป็นงานไหมพรมฟูแต่อันเนี้ยหนูสั่งผลิตไป100
ครับ
ใบ นะคะหนูได้ราคาถูกจริงๆหนูเลยขายได้ในราคา100ถ้าหนูสั่งน้อยหนูก็จะขาย100ไม่ได้เพราะฉะนั้นของอันนี้มีเยอะค่ะใครสนใจสั่งได้เลยใครสั่งแล้วก็ไอ้นี่ไปเลยนะคะสวัสดีค่ะน้องแนนน้องแนน
สวัสดีครับสวัสดีพี่บังออนนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
น้องแนน
วันนี้เราก็มาไลฟ์ขายของหรือใครอยากจะได้
ต้มหูผู้ชายมาอีกคู่นึงขายต้มหูผู้ชายไปก่อนทีละอันไล่ไปแล้ว
ตุ่มหูผู้ชาย
อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งไง
เอา อยู่ไหนไม่รู้ อันนี้มีของแต่ของเอาขายของผู้หญิงก่อน
เพราะว่าได้แยกไว้นะอันไหนขายไปแล้ว
อันนี้
ต่อไปเดี๋ยวแอมจะขาย ใครอยากดูของผู้หญิงหรือของผู้ชายเม้นขึ้นมานะจะได้หยิบถูกถ้าไม่มีใครเม้นแอมก็จะหยิบตามที่แอมอยากขายก่อนแต่ถ้าใครอยากดูของผู้หญิงก่อนของผู้ชายก่อนเม้นมาเดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะเป็นธุรกิจเพื่อนหนูนะของน้องแนน
อันนี้สวยมากครับสวยมากผู้ชายใส่ได้ผมบอกเลย
present ว่ากำไลอันเนี้ยจะบอกนะคะว่าอันนี้อันของผู้ชายก้องภพศรีมาคอนอาจน้องเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะคะ กำไลอันเนี้ย ตอนเนี้ยที่เขาขายกันอยู่เนี่ยคือแบบเกลียว คู่ละ300 บาท แต่ของแอมเนี่ยแอมพูดเลยว่าแอมไม่ขายงานพาหุรัตงานสำเพ็งงาน Shopee แอมไม่ขายกำไลอันนี้ไม่ใช่แบบเกลียวนะคะคือใส่ง่ายค่ะคือง้างปุ๊บแล้วใส่ปุ๊บแล้วมีแปดแถว อันนี้คือมี8 แถวให้ดูนะคะเป็นงานเพชร น้ำชวาอาจแนนซูมเข้าไปใกล้ๆ2 เครื่องเลยเห็นไหม น้ำเพชรสวยค่ะในกล้องอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ตัวจริงสวยมากอันนี้นะเป็นผู้ชายใส่เหมาะมาให้กูใส่อันนึงเพราะกูเป็นผู้หญิง นี่คือใส่อย่างนี้นะคะไม่ใช่งานเกี่ยว
สมม ติว่าไวๆอะครับเปลี่ยนชุดอะผมว่าอันนี้ตอบโจทย์เลย
นี่ ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้อันใหญ่ไม่ใช่งานเกลียวพี่ไปหาซื้อเลยที่ไหนก็ไม่มี8 แถว
เดี๋ยว ใช่ แล้วอย่าดูงานหน้าผมใส่ครับแล้วผมจะใส่ตลอดเพราะว่าผมชอบ
อันนี้ ใครเม้นมาอ๋อลูกค้าเม้นมา2 อันเดี๋ยวหนูเข้าไปตอบนะคะแชททิ้งไว้แล้วเดี๋ยวจะตอบ อันนี้นะคะ เนี่ยซื้ออันเดียว ขาย400ถ้าซื้อ2 อัน ขาย800ของเนี่ยมันต้องซื้อเป็นคู่800ถามว่า800แพงไหมสำหรับแอมนะแอมเป็นลิเกมขายของมานานแล้ว ตอนนั้นแอมขายกำไลผู้หญิงอ่ะอันเล็กๆอ่ะแอมขายคู่ละ800เองออกคิตตันก๊อปด้วย แต่อันเนี้ย พี่ซื้อหนูไปเนี่ย พี่ใส่เลยไม่มีใครเหมือนพี่หนูเพิ่งเอามาขายเจ้าแรกหนูพูดเลยคนอื่นเอามาขายเป็นงานเกลียวหนูจะไม่ขายทับเขาหนูจะไม่แย่งลูกค้าใครใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นงานที่หนูหามาเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอน อันนี้งาน8แถวถ้าลูกค้าไปสั่งเขาออกเป็นหนามเตยมาค่าแรงออกตอนนี้คู่หนึ่ง500แล้ว เผลอๆอ่ะโดน600ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแอมขายอยู่เนี่ย800ต่อ1คู่ผู้หญิงใส่นี่คือ แอมเป็นคนตัวใหญ่หน่อยเนาะแอมก็ชอบเพราะว่ามันดูแบบชัดเจนดีแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็คือดูแนนเลย นี่แทนข้อมือคือไม่ใส่ข้อมือก็คือเหมาะนี่อันนี้คือแนนใส่ให้ดูคู่ละ800บาท
แอม ถ้าอยากดูสวยเข้าไปดูเฟซแนนนะเพราะเฟซแนนสวย
ใช่ถ้าอยากเห็นน้ำให้ชัดต้องไปดูเฟซน้องแนนนะคะเฟซแอมกล้องอันนี้ไม่ค่อยสวย
ไลฟ์อยู่เหมือนกัน
เพราะว่าแอมใช้ซัมซุงไลท์ไง
อุ้ยซัมซุง
เนี่ย กูจนไง
<laughs> อ่ะอันนี้ก็จะมี
อันนี้เหลืออีกคู่นึงใส่ไว้ใส่ไว้เหลืออีกคู่นึงเมื่อกี้ขายไปแล้ว
เหลืออีกคู่หนึ่งเหลืออีกคู่หนึ่งครับอันนี้เหลืออีกคู่หนึ่ง
อันนี้800 บาทพี่สวยจริงๆ เนี่ยพี่เล่นไปเหอะ พี่ไม่ต้องกลัวหลุดเนี่ยหนูสะบัดให้ดู ไม่หลุด
แต่น้ำสวยนะผมบอกเลย
สวยจริง ถ้าเกิดของไม่ดีด่าแนน
สวยจริง
ด่าแนนเลย
ด่าได้เลยฮะ
ด่าแนนได้เลยค่ะ
เออเป็นชวาอะไรนะ
มีมงกุฎไหมอ่ะหยิบมาเพื่อน อยากให้ถามมากเลยเรื่องมงกุฎเนี่ย เพราะว่าของมันเยอะจริงๆ
ไม่ซื้อไม่เป็นไร
แล้วถ้าไม่ชอบพี่แนนไม่ดูได้ไหมครับ ไม่ชอบ
ไม่ได้
ได้ยินแล้วนะ ลูกค้าขา มงกุฎ ถามว่า มีไหมแอมพูดทีละอย่างนะ มี แต่ อย่างนี้ ลูกค้าอาจจะได้เห็นชินตาแล้ว ถามว่าที่ร้านมีขายไหม มีค่ะ อันนี้เป็นงานสำเพ็งงานพาหุรัตน์ขายอยู่550มีเหมือนร้านอื่นเลยลายมี2 ลาย
แล้วมีมงกุฎมากี่อันวะ
นะคะ อันนี้อธิบายให้ลูกค้าดูนะคะ ทั้ง2กล้องเลย มีอะไรผ่อนได้ <laughs> บอกว่าเดี๋ยวที่อยาก อันนี้คืองานสำเพ็งพาหุรัตน์เราไม่โกหกลูกค้าค่ะ ของเราซื้อที่ไหนงานไหนเราบอกเลย เราขาย550นะ แต่มีอันนี้เพิ่งมาใหม่แล้วมาลายเดียว ลายอื่นๆจะมาคือหลังตรุษจีนไปแล้ว ของจะนำเข้านะคะ หัวมอนไม่มีค่ะ หัวมอนซื้อร้านอื่นได้เลยค่ะ ร้านนี้ไม่มีหัวมอนนะคะ เดี๋ยวแต่
แต่ถ้าอยากได้เราที่ได้
แนะนำได้
เรามีที่แนะนำ
นี่ อันนี้คือ ดูลายลูกค้าดูลายลูกค้าก็รู้แล้วว่า ไม่เหมือนที่ไหน น้ำเป็นน้ำมันก๊าซหมดนะคะ อันนี้ถามว่าพี่ขนาดไหนแอมพูดเลยนะ ที่เขาขายกันอยู่ไม่ใหญ่เท่าอันนี้ เดี๋ยวใส่ให้ดูว่า มันคือมงกุฎอันใหญ่อันนึงเลย นี่นะคะ เอ็มยานไลฟ์สดอยู่คนดู น้องที่ถามที่ให้ดู เดี๋ยวพี่จะให้ดูเพชรใกล้ๆ สวยจัง ใช่ สวยค่ะ ใส่เลยค่ะ ไม่เหมือนใคร มีมาแค่2อัน อันนี้คือเป็นงานทั่วไปนะคะ ที่น้องแนนใส่อ่ะให้แนนใส่ให้ดู
โอ้โหเนี่ยใส่ให้ดูเลย
แต่อันเนี้ยยังไม่มีใครเอาเข้ามาขาย แล้วก็ไปหาได้เลยที่สำเพ็งพาหุรัตน์ไม่มีนะ อันที่แอมใส่เนี่ยไม่มี อันนี้ขาย550อันเล็ก แต่อันที่แอมใส่เนี่ยแอมได้มาแค่2อัน แอมมี2อัน แอมขายในราคา 1,500 บาท อย่าตกใจกับราคาหลักพันนะคะ เพราะว่ามงกุฎตอนนี้สั่งออกก็ 2,000 กว่าแล้ว แล้วเนี่ยงานอันเล็กเนี่ยเดี๋ยวใส่ให้ดูนะ อันนี้คืองานอันใหญ่นะ เดี๋ยวจะให้ดูเพชร
ย้ำไม่ใช่งานพาหุรัดแน่นอน
อันนี้ไม่ใช่งานพาหุรัตน์ถ้าใครไปเจอพาหุรัตน์สำเพ็งนะลายนี้นะ ซื้อแอมไปแล้วไปเจอนะ
เอามาคืน
เอามาคืน เดี๋ยวคืนให้10เท่าด้วย เนี่ย เดี๋ยวคืนเงินให้10เท่าด้วย
นี่กัดใจซื้อเลยนะ
แล้วถ้าคุณซื้อวันนี้คุณคือ the best the best หมายว่าคุณใส่คนแรก ถามว่าทำไมกล้าพูด
เอาพี่เอ็มออกไปแล้ว
ก็ฉันไปเอาของที่เรือมา เพราะฉะนั้นฉันถึงกล้าพูดว่าคุณซื้อไปคุณคือที่หนึ่ง เพราะยังไม่มีใครขาย แต่งานแบบนี้ก็มีเห็นไหมมันแตกต่างกันคืออันนี้มันเล็ก เห็นไหม ก็คือว่าเขาจะนิยมใส่กันแบบว่าเบาๆ เห็นไหมนี่คือเบาๆ เราก็มีขายแต่เรามีขายแค่2ลาย แต่อันนี้คือลายใหม่จริงๆอ่ะเดี๋ยวแอมซูมให้ดูกล้องใกล้ๆนะ
งานโบราณเหรอเออ
คืออยากให้ได้ใส่ของดีอ่ะ เพราะเวลาขายของก็อยากขายของดี อยากให้คนไปพูดว่า
เอาใส่ใหม่ใส่ใหม่ใส่ใหม่
ร้านพี่แอมแต่ว่า
โอเคมันเห็นลายชัดเลยนะ
ใช่ คือแอมอะไม่มีเวลา เพราะว่างานชุดอะมันเยอะ แต่จังหวะว่าเพื่อนอยากเป็นแม่ค้า
ไอ้แนนได้ว่ะได้ว่ะ
ก็เลยต้องชวนเพื่อนอะ ชวนเพื่อนแล้วก็ไปให้เพื่อนแบบซื้อมา พี่1,500อ่ะซูมให้ดูใกล้ๆอย่าดูสิวหนูนะ ให้ดู2เครื่อง
<laughs> อย่าชูสิวด้วย
ถ้า หักเชื่อมได้ไหมคะ ลูกค้าขาหักเชื่อมได้ไหม บูมแจสมินราคา 2,500 นะ ได้คิวเอาเปล่า เอาแล้วทักมาบอกพี่ในแชท หักแล้วเชื่อมได้ไหม ลูกค้าฟังนะ ไม่มีหัก
ไม่หักแน่นอนครับอันนี้รับประกันไม่มีหักฮะ
แต่รับอันที่สวยไม่เหมือนใครค่ะ อันที่น้องแอมใส่ค่ะ เอาใครเฟซมึงรับ1,500ขอบคุณเขา
ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรพี่แคป
แน
มี 2อันนะคะ
แคปไว้ฮะ
นจดภาษาอังกฤษไว้ดีเดี๋ยวหาไม่เจอ
มี2 อัน คือเดี๋ยวพูดก่อนเดี๋ยวจะหาว่าโกหกลูกค้าแอมไม่โกหกลูกค้า
เข้าเฟซบุ๊กมา นั่นไงปากกา
ถามว่าหักไหม
พิมพ์ว่าเขียนว่าหาดใหญ่
ไม่หักค่ะ ไม่หักแน่นอนเพราะมันหนาแน่นมาก
เดี๋ยวเลิกไลฟ์มึงแย่นะ
แต่ถามว่าเพชรจะหลุดไหม ตอบตรงนี้นะคะ หลุดค่ะ รวยสวยมากนางนางน่ารับไป เนี่ยมึงบอกไอ้บูมนี่ไอ้บูมโคตรปวดเลย สวัสดีพัชชาพัชชาอย่าเพิ่งออก อุดหนุนพี่แนนหน่อย วันนี้เข้ามาพูดให้เพื่อนแล้วก็อีกหน่อยเดี๋ยวเพื่อนจะไลฟ์คนเดียวช่วยอุดหนุนเพื่อน
แต่ถ้าอยากดูชัดอะเข้าไปเฟซแนนนะทุกคนนะ
มาดามมาอุดหนุนแล้วอ่ะ ฟังต่อนะคะ ไม่ไปหยีค่ะ
อ่ะชื่อคนนั้นอะ
หักไหมไม่หัก แต่เพชรหลุดไหมหลุดค่ะเพราะว่างานคิตตันลูกค้าสั่งออกไปคิตตันยังหลุดยังแตกได้เพราะฉะนั้นงานพวกนี้มันมีเพชรหลุดแน่นอนแต่แอมมีวิธีแก้ปัญหาให้ลูกค้าอันนี้คือขายแล้วอธิบายให้ลูกค้าฟังนะคือในกรณีที่เพชรมันหลุดมันจะมีกาวจิวเวลรี่ขายนะคะหยิบมาถ้าลูกค้ายังไม่ต้องรีบซื้อไหนดูเนี่ยพระชาอยู่บนหัวพี่มี2หัวออกไปแล้วหัวหนึ่งหัวละ
ก็นาน
1,500 อันนี้ไม่เหมือนใครหนูใส่หนูคือ the best รายแรกคนแรกแล้วพี่มั่นใจว่าสำเพ็งพาหุรัตน์ไม่มีถ้ามีนะทักมาเดี๋ยวพี่แอมคืนตังค์ให้10 เท่าเลยสำหรับมงกุฎอันนี้นะ
ไม่มีเดินดูทั้งวันเลยวันนี้ไม่มี
ไม่มี เพราะว่าวันนี้พี่ไปรับของมาจากเรือขนส่งสินค้าเลยพี่พูดเลย
ถ้าไม่เชื่อดูจากกล่องข้างหลัง
พี่ไป pre-order มาเองเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่จะเลือกของที่ไม่เหมือนคนอื่นมาขายแน่นอน
ถ้าไม่เชื่อดูกล่องข้างหลัง กล่องภาษาจีนหมดเลย
อันนี้คือกาวจิวเวลรี่ลูกค้าหาซื้อได้ทุกที่ค่ะสำเพ็งพาหุรัตน์มีหมดหาซื้อเลยแต่ยังไม่ต้องซื้อตอนนี้เพราะของซื้อไปมันก็ไม่ได้หลุดเลย
ขอบคุณครับ
ผัวเมียคู่นี้ขยันนะขายของ
มันไม่ได้หลุดเลยแน่นอนแต่ถ้าวันหนึ่งมันหลุดลูกค้าทักมาหาแอมหรือทักมาหาแนน The best อีกแล้ว The best จริงๆหนูพี่ไม่โกหกอ่ะแนนพูดถ้าไม่เชื่อ
จริงจริงพี่บอกเลยว่า
งานอย่างนี้
หนูไปหาซื้อมา
ก็มีขายค่ะแต่สำเพ็งพาหุรัตน์ก็มีแอมก็ขาย550ไงงานเหมือนคนอื่นแต่อันเนี้ยไม่มีใครสามารถเอามาขายได้
ใช่ใช่
อันนี้แอมพูดเลยมีแบบหลุดบ้างไม่หลุดบ้างไหมมี <laughs> ไอ้บูม
ไอ้บูมใช่ไหม
มีเอาไหม
ชไล 2เครื่องนะ
ผมเซลล์ให้
พัชชาเอาไหมเหลืออีกอันเดียวพี่ซื้อมาแค่2อัน ถ้าพัชชาเอาคือจบปิดตลาดเลย
กำไรน้อยมากเพราะว่าทุนมันสูงอันเนี้ย
อันละ 1,500
ไม่งั้นซื้อเยอะแล้ว
พัชชาเขาซื้อได้อยู่แล้วซื้อทองก็ยังซื้อได้เลย
เมื่อกี้เฟ ซน้องแนนมีคน F ไปแล้วเดี๋ยวทักเฟซแนนนะแล้วเดี๋ยวส่งที่อยู่อะไรเดี๋ยวแนนพี่เนี่ยดูดิพี่ใส่แค่เล่นๆบนหัวดูดิยังรับเลย
ไอ้แนนมึงไม่เขียนนะว่ากระจังอันใหญ่
มันเป็นทรงมิสแกรน
แฟนคลับของน้องปุย
อันเดียวไปอ๋อเหรอแสดงว่าซื้อให้น้องปุยใช่ไหม
มึงเขียนกระจังอันใหญ่เดี๋ยวลืมนะ
อย่าเพิ่งออกนะพวกแฟนคลับอ่ะพี่หนูจะบอกว่าพี่อ่ะให้ของแบบนี้ศิลปินอ่ะพี่ทำให้ศิลปินอ่ะจดจำชื่อพี่ได้
เอาแท็กไอ้หมิวเอาแฟน